ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Coffee Break เวลาดีสี่ทุ่มกับผมสุภเต้ยนะครับสุภชาติสุภเมธีนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า Thinking Radio ครับคลื่นความคิดอสมทนะครับก็ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามทั้งทางวิทยุนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้คุณผู้ฟังก็ยังสามารถพูดคุยทักทายกันได้เช่นเคยนะครับถ้าสะดวกช่องทางไหนใครสะดวก เอส เอ็ม เอส ก็พิมพ์ข้อความมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้า นะครับพิมพ์ข้อความมาก่อนนะฮะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ at Thinking Radio รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่ตอนนี้หลายๆท่านเริ่มคุ้นชินแล้วครับแล้วก็เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังในช่องทางนี้ในหลายๆรายการของพวกเรานะครับก็คือทาง YouTube Live นะครับทาง Thinking Radio Channel ครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ คุณผู้ฟังทุกท่านก็ตอนนี้สามารถรับชมแล้วก็รับฟังได้ด้วยนะครับก็วันนี้ถือว่าในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็ต้องบอกว่าชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนอีกทีนึงนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้อย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์เอาไว้ครับว่าฝนในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะฮะจะมีประมาณร้อยละหกสิบนะครับไม่แน่ใจว่าหลายท่านที่บ้านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ส่งมาบอกเล่ากันได้นะครับผ่านทุกช่องทางได้เช่นเคยนะครับในค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องของ Innovation Change the World แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นวัตกรรมดีๆหรืออะไรแบบนี้นะฮะแล้ววันนี้ก็ผมมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ได้พูดคุยแล้วก็รับฟังกันไปด้วยนะครับถือว่าเป็นสาระความรู้ก่อนเข้านอนในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะผมต้องบอกว่าการปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแวดวงของสื่อสารมวลชนเท่านั้นอย่าง ของพวกผมเองเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยการ disrupt เนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอีกมุมนึงนะฮะอีกอาชีพหนึ่งที่ผมบอกว่าตอนนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปเหมือนกันเนี่ยคือเรื่องของเอ่อวิศวกรรมต่างๆนะฮะมันจะมีการปรับตัวอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เขาจะมีงานที่ชื่อว่างานวิศวกรรมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับซึ่งก็ใช้แนวคิดว่า Engineering Disruption จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมชวนทางท่านดร.ธเนศ วีระศิรินะครับนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสทนะครับมาพูดคุยกันนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภชาติครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะว่าเรื่องของการ
ครับ
disruption เนี่ยมันมันเกิดขึ้นกันไม่ใช่แค่ในแวดวงสื่อสารมวลชน
ครับ
engineering ก็โดนเหมือนกันอาจจะให้อาจารย์เล่าเล่านิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างปีนี้เห็นบอกว่าคอนเซปต์ของการจัดงานเนี่ยใช้คำว่า
ครับ
engineering disruption นะฮะมัน
ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์
เอ่อ คงเป็นที่ทราบกันกันดีนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกเปลี่ยนไปเร็วมาก เอาแค่ตอนนี้การสื่อสารระหว่างเราสองคน ก็สามารถใช้ทางออนไลน์ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทุกอย่างเร็วมากจนถึงขนาดที่ในช่วงที่ โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
เราเนี่ย ต่างเก็บตัวอยู่กับบ้าน
ครับ
ตัวผมเองในฐานะที่เป็นอาจารย์ผมสอนอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ผมเองก็ต้องสอนผ่านทางออนไลน์
อืมครับ
ครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอินเทอร์เน็ต เข้ามามีส่วนเกี่ยวพันค่อนข้างมากรวมถึงระบบทุกอย่างที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับมีการมาประยุกต์ใช้เข้าสู่ไม่ใช่เฉพาะ
อืม
วิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ ประชาชนทั่วไปก็เข้าถึงอย่างที่เราได้ยินกันว่า Internet of Things
อืมครับ
นะฮะพวกนี้ทุกอย่างเนี่ยเดินเข้าบ้านปั๊บ ระบบเซ็นเซอร์จับปั๊บไฟเปิดทันทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
เราสามารถที่จะดูว่าเราต้มน้ำอยู่น้ำร้อนปั๊บสามารถส่งสัญญาณเตือนเราเราออกนอกบ้านเราสามารถจะทราบได้ว่าในบ้านตอนนี้เนี่ยมีใครเข้ามาอยู่ในบ้านบ้างหรือเปล่าคือทุกอย่างพวกนี้เนี่ยมันมันมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่เฉพาะเพียงแค่นี้ในแวดวงการศึกษา
ใช่ ครับ
ที่ผมสอนนักศึกษาอยู่เนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะสำรวจอาคารสักหลังหนึ่งแต่เราไม่สามารถขึ้นไปได้ผมยกตัวอย่างเช่นมีอาคาร
อืม อือฮึ
เอ่ออย่างเจดีย์
อืม
นะครับเจดีย์สูงๆที่อยุธยา นะครับ
ครับ
ก็อยากจะศึกษาว่าเจดีย์ตัวนี้มีการโน้มเอียงไปทางไหนหรือเปล่า
อือฮึ
เราคงไม่สามารถที่จะขึ้นปีนขึ้นไปถึงข้างบนได้เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเช่นใช้โดรนบินขึ้นไป
ครับ
เอาโดรนบินขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บสามารถมาทำเป็น ทรี ดี Printing ขนาดย่อลงมาได้สามารถบอกได้ว่าเออเจดีย์นี้เทียบสัดส่วนอย่างนี้เอียงไปเท่านี้ คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม ครับ อืม
ในแวดวงวิศวกรรมเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เราพูดกันใหม่ๆตอนนี้ก็คือ ห้าจี
ครับ
ที่กำลังมาถึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราได้รองรับในปัญหา ต่างๆ การแก้ปัญหาต่างๆในการที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับยุค ห้าจี ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้าด้วยซ้ำนะครับยังไม่ถึงตรงนั้นเลยแต่เราเองเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับปรับตรงนี้แล้วแล้วพอโควิด
อืม ครับ อืม อืม
สิบเก้า เข้ามาเราต้องใช้วิถีชีวิตใหม่แบบที่บอกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบปกติใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่พูดกัน
ครับ
หลากหลายเนี่ยเราจะใช้ชีวิตกันยังไงจนทุกวันนี้นะครับ
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยนวัตกรรมควบคู่ไปกับทางด้านวิศวกรรมด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
ด้านวิศวกรรมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงยังไงและรองรับเรื่องนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นวิศวกรรมสถานในประเทศไทยที่มีภารกิจนะครับหลักๆเลยวิศวกรรมสถานในประเทศไทยเนี่ยเราก่อตั้งมาเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ
อือฮึ อืม ครับ
แล้ววิศวกรรมสถานเนี่ยภารกิจหลักเลยคือจัดทำพวกมาตรฐานในงานทางด้านวิศวกรรม ไม่ว่าจะโยธาไฟฟ้าเครื่องกลอย่างที่เราได้ยินกันนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับเหมืองแร่อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเรามีการภารกิจหลักของเราเราทำทางด้านมาตรฐานนะครับมีการจัดฝึกอบรมและที่ขาดไม่ได้เลยคือในแต่ละปี
ครับ อือฮึ ครับ อืม
เราจะมีการจัดงานวิศวกรรมแห่งชาติ
ครับ
ปีนี้เราก็บอกว่า National Engineering สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามีธีมว่า
อืม
Engineering Disruption ใช่ไหมครับอ่าลักษณะแบบนี้คือเราจะมาพูดกันถึงตัวหลักๆว่าแง่ทางวิศวกรรม
ครับ
ได้มีการรับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาปรับปรุงเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในงานนี้
อืม
นี่คือที่มาที่ไปที่เราต้องพูดถึงว่าทุกปีเราจัดแต่ปีนี้เราจะเน้นไปทางเรื่องแบบนี้ครับ
อืม อืมครับถ้าถ้ามองว่าที่ผ่านมาอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเราจัดกันทุกปีแหละที่ผ่านมาเราจะมีมุมมองเลยว่าเอ๊ะการจัดงานเนี่ยมันก็จะโชว์เรื่องของนวัตกรรมต่างๆแต่สำหรับปีนี้ถ้าให้พูดถึงแบบความพิเศษนะครับอาจารย์มันจะเกี่ยวข้องกับเอ่อเรื่องของเอ่อวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับโควิดมากขึ้นไหมฮะเรื่องของสุขภาพเยอะมากมากขึ้นไหมฮะยังไงไหมฮะอาจารย์
มีมีมากขึ้นแน่นอนครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทราบว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยทุกหน่วยงานนี่หยุดหมด
อืม อืมครับ
แต่ ทางวิศวกรรมสถานเนี่ย เราไม่ได้หยุดเลย
อืม
เราก็หาทางที่จะช่วยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับอย่างวันนี้เนี่ยหลายท่านคงดูข่าว
อืม
เราก็มีเรื่องของโค้งร้อยศพที่รัชดาอ่าอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่า ครับครับ
คือเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละหมวด นะครับที่เขาจะลงพื้นที่ไปอย่างน้อยที่สุดเมื่อเอ๊ะทำไมมันเกิดเหตุบ่อย
อืม ครับ
เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้เราจะแก้ยังไงทางด้านวิศวกรรมสถานเนี่ยก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าลงไปดูเพราะฉะนั้นทางด้านนวัตกรรมที่เกี่ยวกับปีนี้ที่เราจะพูดถึงก็เราก็จะมาพูดกันว่า
อืม
ห้าจี เนี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเนี่ย ห้าจี เข้ามาแล้วมีประโยชน์ยังไงบ้าง เราในฐานะที่เป็นประชาชนทั่วไปหรือช่างเนี่ยเราจะปรับตัวยังไงที่จะรองรับ
อืม อืม ครับ
เทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อ่าฮะครับ
อย่างตอนที่เกิดโควิดเนี่ย เราเองเนี่ยก็พยายามช่วยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกับหน่วยงานของ สาธารณสุข
ครับ
เราทำตู้ความดันลบ เพื่อที่จะส่งแบบง่ายนะครับแบบง่ายแล้วก็บอกตู้ความดันลบอันนั้นจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ที่แน่ๆคือถ้าเกิดเตียงล้นในโรงพยาบาลอันนี้เราช่วยได้
อ่า อืม
อย่างน้อยก็เป็น เป็นการช่วยชั่วคราว
ครับ
ส่งไปตามต่างจังหวัดนะครับตอนนั้นเราส่งทุกจังหวัดเรามีวิศวกรอาสาเนี่ยทั่วประเทศตอนนั้นเราเดินทางข้ามจังหวัดกันไม่ได้แต่เรามีวิศวกรอาสาเราสามารถส่งตู้แบบนี้ผ่านทางหน่วยงานที่เขาสามารถที่จะขนส่งไปให้แล้วก็วิศวกรอาสาที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ช่วยกัน
อืมครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราก็จะมาพูดกันว่านวัตกรรมอะไรบ้างที่เราพอจะช่วย
อืม
ทำให้ปรับ เทคโนโลยีเหล่านั้นมาช่วยทางการแพทย์อันนี้จะมีการพูดถึงอยู่นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้จะมีพูดเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับผมถ้าถ้าอย่างที่ผ่านมานะผมก็จะมีคุยกับในในอาจารย์ที่เอ่ออยู่ในคณะวิศวะของแต่ละมหาวิทยาลัยอย่างแน่นอนว่าแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีแบบเอ่อนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือทางการแพทย์เนี่ยอย่างผมจำถ้าจำไม่ผิดอย่างอย่างจุฬาเขาก็จะมีเป็นเรื่องของหุ่นยนต์อะไรที่อย่างที่ช่วย
อ่าครับครับ
เอ่อทางการแพทย์ใช่ไหมหรือว่าอย่างมหิดลเขาจะมีเรื่องของการขนส่งแบบเนี้ย
ครับ ครับผม
แสดงว่าสัดส่วนในปีนี้น่าจะเป็นเรื่องแบบนี้นี่เยอะเยอะซะส่วนใหญ่เกินสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่เราจะไปเออคือมี
อ๋อไม่ถึงเหรอฮะ อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะต้องเฉพาะเรื่องของโควิดอย่างเดียวแต่เราจะไปพูดถึงเรื่อง
ครับ อืม
เอ ไอ
ครับ
Virtual
อื
Reality
ม
อ่า Augmented Reality คืออะไรทำยังไง
อ่าฮะ
เราจะมีกล้องมาส่องใครอยากจะไปส่องกล้องไปดูว่า
อืม
Virtual Reality นี่เป็นยังไงอะไรอะไรเขาเรียกว่า
ครับ
วี อาร์ อะไรเขาเรียกเอ่อ เอ อาร์ อย่างนี้เป็นต้นลักษณะแบบนี้เป็นนวัตกรรมที่เราจะต้องรองรับเรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของโควิดอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วเรายังจัดเวทีให้มีการสัมมนาในเรื่องที่หลากหลายแบบนี้เกี่ยวข้องอยู่ในแต่ละวันเราจัดระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤศจิกายนปีนี้นะครับอย่าลืม
อืม ครับ อืมครับครับครับ
นะครับ สามวันนี้นะครับ
ครับปีที่ผ่านๆมานี่คือมีมีแบบจากต่างชาติเดินทางมาไหมครับอาจารย์มีไหมฮะ
ในเอ่อเมื่อสองปีที่แล้วเราเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเราเชิญเลยแล้วมากันเยอะเลยตอนนั้นพอดีเราจัดเราเป็นเจ้าภาพจัดงานเราเรียกว่าคาฟิโอการประชุมของสมาคมของแต่ละประเทศนะครับ
โดยเฉพาะ อ๋อ อ่า อ่า ครับ
กรมวิศวกรรมก็มาเจอกัน
อ่าครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีชาวต่างชาติมาหกเจ็ดร้อยหกหกเจ็ดหกเจ็ดร้อยคนเลยนะครับที่มา
อืม อ่า
นะครับมาร่วม
ครับแล้วปีนี้ปีนี้โควิดนี้เดินทางมาไม่ได้นี่อาจารย์มีปรับเปลี่ยนยังไงไหมฮะ <laughs> มีปรับเปลี่ยนยังไงไหมฮะ
ก็ไม่ได้นะครับ ก็ก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงจะต้องเอาเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับนะฮะ
อืมครับครับแสดงว่าในในงานวิศวกรรมแห่งชาติในปีนี้เนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆหรือสิ่งที่อาจารย์อย่างเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าอยากอาจารย์ยกเป็นเอ่อไฮไลท์หน่อยไหมฮะว่าว่าพอจะมีอะไรที่พอเปิดเผยได้บ้างตอนนี้
จะเป็น ผมผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีเรื่องของ มาตรฐาน ต้องบอกไว้เลยครับว่ามาตรฐานเนี่ยของทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
อืม อืมครับ
และวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย
อืม
คนที่ไปทำงานทางด้านวิศวกรรมก็จะอ้างมาตรฐานของเราเพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็จะมีการพูดว่ามาตรฐานตัวไหนบ้างที่เราออกมาใหม่แล้ว
ครับ อืม
นะครับไม่จำเป็นจะต้องที่เกี่ยวกับงานทางด้านโยธา มันจะมีไฟฟ้าเครื่องกลเหมืองแร่ที่ออกมาใหม่เราก็จะเอามาตรฐานเหล่านี้มาพูดนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของกฎหมายตัวใหม่ๆที่จะมาใช้บังคับนะครับเรายังพูดไปถึงในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆด้วย
ครับ อืม
ภัยพิบัติเนี่ยเราอย่าลืมนะครับทุกปีเรามีนะฮะ
ยังมีใช่ครับ
ถ้าจะบอกได้เลยว่าตอนต้นปีนะกลางกลางปีหน่อยจะภาคเหนือ อย่างปีนี้เราก็ไปที่น่านกับเชียงราย
ครับ
เราก็จะพบภาคใต้ทางทางใต้เขาอาจารย์ที่ทางใต้เขาโทรอาจารย์อย่าลืมนะครับปลายปีเนี่ยเจอกันทางใต้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะฮะอย่างนั้นเราจะก็จะรู้เลยว่าทุกปีจะมีอย่างนี้
ครับ
สิ่งสำคัญเราจะมีการพูดถึงเรื่องของกรณีภัยพิบัติ
ครับ อืม
และวิศวกรอาสาที่จะลงพื้นที่ช่วยและประชาชนหรือ
อืม
ท่านที่สนใจนะครับ
ครับ
ก็สามารถมาฟังและให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับยกตัวอย่างเช่นดินถล่ม
อืม ครับ
น้ำท่วม
อืม
ตึกถล่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะมีพูดเรื่องเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของอุบัติภัยต่างๆนะครับและการปรับเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับ
อ๋อ ครับ อืม อืม
ยุคดิจิทัล
อืม
disruption นี้มีอะไรที่จะสามารถมาประยุกต์ใช้ เช่น
อ๋อ
เช่นนะครับ
ครับ
น้ำจะท่วมเนี่ยมีโอกาสเตือนก่อนไหม
อืม
โดยใช้เซ็นเซอร์ส่งมา
ครับ
ซึ่งหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วล่ะแต่เราเนี่ยพอที่จะเข้าไปช่วย
อืมครับ
เสริมอะไรในในส่วนที่เขาเป็นอยู่ได้บ้าง นะครับส่วนใหญ่เป็นการมาพบ
ครับ
พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน วิศวกรทั่วประเทศจะมากันตรงนั้นประชาชนก็สามารถไปได้ด้วยนะครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะครับคือเพราะว่าถ้าถ้ามองว่าอย่างตัววิศวะวิศวกรวิศวกรรมเนี่ยเขาเปลี่ยนมีแบ่งเป็นหลายยะหลายด้านนะฮะทั้งเครื่องกลยานยนต์อย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ไฟฟ้าครับ
การนี้ก็มาก็ครบเลยถ้าอยากจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร
หมดครับครบครับ ใช่ครับใช่ครับครบครับครบครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ เออโดยเฉพาะเรื่อง ห้าจี ผมอยากให้อาจารย์ขยายนิดหนึ่งว่าโดยเฉพาะตอนนี้พอคนไทยเนี่ยหรืออย่างตัวเราเองเนี่ยเราปรับกันอย่างตอนนี้เราก็คุยกันผ่านเอ่อใช้เอ่อ วิดีโอคอลใช่ไหมฮะเราก็จะใช้แบบว่าเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันแสดงว่า
ใช่ครับ ครับ
ในในส่วนของที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้วิศวะเองก็ปรับตัวในการที่ต้องทำงานที่ควบคู่กับเรื่องของ ห้าจี ไปด้วยไหมฮะอาจารย์
แน่นอนครับต้องมีการปรับแล้วตอนนี้เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญที่มาพูดในเรื่องพวกนี้บอกว่าพูดง่ายๆต่อไปเราดูหนังเนี่ยโอ้โหโหลดเร็วมากดูกันอย่างรวดเร็วทุกทีบางทีเราต้องโหลดมาก่อนแล้วก็ไปดูใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่ตอนตอนนี้นี่ด้วยความรวดเร็วมากเราเราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดในเรื่องที่เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าอยากรับทราบเรื่องพวกนี้ก็ขอเชิญไปในงานจะได้พูดคุยกันและถามว่ามันจะรวดเร็วขนาดไหนและเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าในการที่เราจะต้องรับกับ
อืม อืม
เทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้แล้วมันทำอะไรได้บ้างเตรียมปรับตัวได้เลยครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการธุรกิจการทำงานด้วยเพราะธุรกิจการทำงานทุกวันนี้นะครับเราจะได้ยินถึงเรื่องระบบบล็อกเชนใช่ไหมครับมีการ
โอ้ ครับ อืม อืม
ขนาดเรียนออนไลน์ทุกวันนี้เนี่ย เราไป print print กันเองได้เลยใช่ไหมครับไอ้ใบใบ
ครับ
certify เนี่ยนะครับใบ
อ่าฮะ
certificate เนี่ยโอ้ยเราเราปริ้นกันเองเลยแล้วมั่นใจได้ไงว่าจะไม่มีการปลอมอ่ะก็มีระบบบล็อกเชนเป็นตัวเช็ค
อืม
นะครับว่ารับรองได้ไม่มีการมั่วได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเราได้ไปฟังเรื่องพวกนี้
อืม
ให้ครบวงจรในงานนี้ดีกว่านะครับ
อืมครับ
ก็จะมีเรื่องพวกนี้
อาจารย์อยากให้อาจารย์ขยายตัวนี้ไหมครับเผื่อแบบว่าคนที่เขาอาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของบทบาทของงานด้านวิศวกรรมเนี่ย กับธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆของบ้านเราเนี่ยที่มันอยู่กันมาอย่างยาวนานจนณวันนี้เนี่ย มันมีบทบาทต่อกันยังไงในการเอื้ออำนวยในการเอ่อการดำเนินงานทั้งเรื่องงานวิศวกรรมและเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมมันมันช่วยเกื้อหนุนกันยังไงได้บ้างครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า วิศวกรเนี่ยมีสามเสาหลัก
อืม
งานวิชาชีพนี้นะครับมีสามเสาหลัก
ครับ
เสาหลักแรกเลยอยากจะพูดเลยก็คือแหล่งผลิตวิศวกรก่อน
อืม
แหล่งผลิตวิศวกรคือมหาวิทยาลัย
ครับ
นะฮะมหาวิทยาลัยแทบทั้งประเทศนี่แหละ
อืม
นะครับก็ผลิตวิศวกรมา ที่แน่ๆตอนนี้ผลิตออกมาออกมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับวิศวกรเนี่ยก็จะต้องมาขึ้นทะเบียนกับเสาเสาหลักอีกเสาหนึ่งก็คือสภาวิศวกร
ครับ อืม สภา ครับ
อ่า Council of Engineer เนี่ยผมเคยได้ยินนะครับสภาวิศวกร
อืม อืม ครับ
แต่ต้องเรียนไว้จริงๆว่าสภาวิศวกรเนี่ยเกิดทีหลังวิศวกรรมสถานในประเทศไทย
อ่ะ ครับ
อาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านจะเป็นคนที่บอกโอ้โหพยายามร่างนะครับแต่สภาวิศวกรก็คือเป็นเสาหลักที่จะกำกับดูแลควบคุม
อืม อืม
ตัวบุคลากรทางด้านวิชาชีพนี้ก็คือวิศวกรเพราะฉะนั้นอันนี้เสาหลักสำคัญสภาวิศวกรเป็นเสาหลักสำคัญเสาที่สองแล้วเสาที่สามคือการเพิ่มพูนความรู้
อืม อืม
และเป็นที่ที่วิศวกรควรจะมารวมกันและมาช่วย brainstorm กันเวลาเกิดปัญหานำเสนอปัญหาต่างๆผ่านไปยังภาครัฐหรือเวลาเกิดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับภาคประชาชน
อืม อืม
เสาหลักอันนี้ก็คือวิศวกรรมสถานอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นสมาคมวิชาชีพเก่าแก่
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามว่าแล้ว ทางเวลาเราจัด อย่างงานวิศวกรรมแห่งชาติเนี่ย
อืม
จะมีประโยชน์อะไรกับทางภาคอุตสาหกรรม
อืม อืม
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งฟังเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ต้องมาบอกเราด้วยว่า สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการอย่างนี้เพราะวันนั้นในวันเดียวกันพวกมหาวิทยาลัยเขาก็มาไม่ใช่เฉพาะสมาคมอย่างเดียวสภาวิศวกรเขาก็เกื้อหนุนโดยการที่เขาก็เช่น
อืม อืม ครับ
ต้องการต่อใบอนุญาตหรือเปล่าโรงงานของท่านเนี่ยมีวิศวกรขึ้นทะเบียนหรือยังอะไรเงี้ยก็จะมาบอกวิธีการขึ้นส่วนวิศวกรรมสถานก็จะพูดถึงโน้ตฮาวต่างๆที่เราเนี่ย
อืม ครับ
ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงไหนผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ไหนบ้างแล้วเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภาคอุตสาหกรรมน่ะมาพูดให้ภาคอุตสาหกรรมด้วยกันฟังด้วยเป็นการแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นเวทีที่จะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในสามเสาหลักนี้
อืม
หลักๆคืออย่างนี้ฮะส่วนใครที่ขาดตรงไหนอยากจะมาเติมเต็มก็มาตรงนี้มารับตรงนี้ไปคนไหนที่มีมากแล้วจะมามามาให้คนอื่นก็มาใช้กันเวทีนี้แหละครับมามาถ่ายทอดให้กัน
ครับ อ่า ครับ ครับ โอ้ ครับ อยากได้ความรู้ในด้านวิศวกรรมในงานนี้รวมไม่หมดเลยทุกสาขาเลยอย่างที่เราคุยกัน
ครับ เอารวมไม่หมดครับรวมไม่หมดครับผม
นะฮะโดยเฉพาะแบบอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่าถ้าคนที่เขาตอนนี้อยากปรึกษาเรื่องของการแบบทำบ้านทำอาคารทำโรงงานเงี้ย
อ๋อ ครับ
มีไหมฮะมีคลินิกคลินิกแบบคลินิกช่างไหมอาจารย์
อ๋อแน่นอนเลยครับอยากจะเรียนให้ทราบเลยครับว่า วิศวกรรมสถานในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เราเรานอกจากจะจัดอบรมสัมมนานะฮะแต่งานช่วยเหลือสังคมเนี่ยไม่เคยไม่เคยที่บอกว่า
อ่าฮะ
จะจะว่างเว้นเลย
อืม
แต่แต่ละครั้งเนี่ยพอเกิดเหตุปั๊บทางเราจะไป
อืม
ผมพูดถึงเมื่อกี้ที่คุณสุภชาติถามผมเนี่ยว่าประชาชนมีปัญหาเรื่องบ้านเนี่ยอันนี้เรามีหน่วยงานของเราอยู่ในวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเราเรียกว่าคณะกรรมการคลินิกช่าง
อืม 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 โอ้โหฮะ
เป็น คณะกรรมการคลินิกช่างนี่จะมีวิศวกรอาสาเยอะ มาให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยนะครับ
ครับ อืม
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายคลินิกช่างเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีอาจารย์ผู้ใหญ่ในสมัยอดีตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์ประสงค์ธาราชัยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่าน
ครับ
การต่อตระกูลยมนาคคงเคยได้ยินเนี่ยฮะ
อืม
สมัยนั้นเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าเอ้ยธเนศไปช่วยสึนามิกันไงฮะ
อืม
ผมผมเนี่ยเป็นไปไปอยู่ตรงนั้นช่วยสึนามิเพราะอาจารย์ผู้ใหญ่สองสามท่านที่เอ่ยถึงเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกว่าไปช่วยสึนามิการวิศวกรทั่วประเทศก็สลับกันไปนะครับที่
อืม
ที่ภูเก็ตพอเสร็จงานตรงนั้นกลับมาอาจารย์ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่ผมเอ่ยเอ่ยนามท่านไปเนี่ยท่านก็บอกธเนศ
อืม
ไหนๆก็นั่นแล้วทำไมไม่มาช่วยประชาชนในในส่วนกลางมันมันไม่จำเป็นจะต้องเกิดเรื่องแล้วค่อยค่อย ค่อย ไปช่วยเขา
ครับ
เราก็เลยจัดทำคลินิกช่างขึ้น จัดให้คำปรึกษาทุกวันเสาร์ปลายเดือนทุกเดือนเลยครับ
อืม อืมครับ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้นพอเกิดพอเดือนไหนมีงานวิศวกรรมแห่งชาติอย่างอย่างเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้พอเรามีวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามเราก็เลยบอกว่าเอาคลินิกช่างเนี่ยไปจัดในงานนี้ด้วย
อืม อืม
ตั้งแต่เช้ายันเย็นสามวันเนี่ยประชาชนท่านใดที่มีมีข้อสงสัยบ้านสร้างเสร็จแล้วร้าว
อืม
บ้านทรุดต่อเติมบ้านยังไงถึงจะถูกวิธีใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
จะสร้างบ้านจะเริ่มต้นยังไงจะติดต่อวิศวกรที่ไหนจะออกแบบค่าใช้จ่ายแพงไหมประมาณราคาให้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นไปถามได้ในงานนี้ฟรีนะครับ
อืม อืม ครับ อ่าฮะ อืมครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ
เออนะฮะ
ให้พี่น้องประชาชนไปปรึกษาได้นะครับ
ครับหรือว่าแม้มีแม้แต่มีการมอบรางวัลให้กับเอ่อนายช่างที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นกิจกรรมเสริมคุณสุภชาติเตือนผมดีมากเลยต้องขอบพระคุณนะ
อ่าฮะ <laughs> เออ
คือนอกจากวิศวกรจะมาพบปะประชาชนพบปะภาคอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็มามามาพูดคุยในเรื่องหลายๆเรื่องแล้วเรายังมีเป็นถือว่าเวที
ครับ อืม
ในการพบกัน สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
งานวิศวกรรมแห่งชาติเราควรจะมีจัดเวทีในการเชิดชูเกียรตินะครับเช่น
อืม
จัดการประกวดว่า ดึงนักศึกษามาด้วย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดเรื่องจรรยาบรรณ
อืม
นะครับเรื่องจรรยาบรรณวิศวกรดีมีจรรยาบรรณเขาเป็นกันยังไงอย่างนี้เป็นต้นก็แข่งกันแล้วก็ไปรับรางวัลกันวันนั้นแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีเรื่องของอะไรนายช่างผู้ปิดทองหลังพระ
อืม ครับ อ๋อ อืม
นะครับนายช่างที่เขาทำงานโอ้โหไม่เคยมีใครไปเห็นเลยเราก็พยายามไปเฟ้นตัวเข้ามาว่าทำงานอยู่เบื้องหลังมาตลอดออกมาให้ประชาชนได้เห็นหน่อยสิ
ทำ อันนี้ผมผมผมอยากให้ขยายความทำงานแบบเบื้องหลังยังไงหมายถึงว่าออกไปทำงานอยู่แบบเอ่อ
ช่วยสาธารณชนโดยไม่ออกข่าวว่างั้นเถอะ
อ๋อแล้วฮะ
ช่วยมาตลอดมีเยอะครับมีเยอะอย่างเงี้ยเราต้องเชิดชูเขาเชิดชูท่านเหล่านั้นนะครับ
ครับ อืม
เราก็ได้พูดคุยกันกับ คณะกรรมการของวิศวกรรมสถานเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าเราควรจะจัด ให้รางวัลนะครับเป็นการเชิดชูเกียรติท่านเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเราจะดึงทั้งทั้งกลุ่มที่เป็น
อืม
เยาวชนนะวิศวกรยุววิศวกรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็วิศวกรที่ทำงานแล้วแต่เราเห็นถ้าว่าท่านทำงานโอ้ช่วยเหลือสังคมมาเยอะนะมีคุณประโยชน์เราก็เชิดชูเกียรติในงานนี้ด้วย
อืม อืม
ครับ
อืมครับอาจารย์นะ
ครับ
ผมอยากจะถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงนะพอด้วยด้วยโลกมันเปลี่ยนไปเนาะอย่างที่เรารู้ว่ามันมี disrupt ต่างๆเนาะหรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรมามาทดแทนอย่างเงี้ยอย่างในส่วนของ
ครับ ครับ
ตลาดแรงงานรุ่นใหม่ๆที่เป็นแบบคนที่เข้ามาสู่วงการวิศวกรมันลดน้อยลงมากมาน้อยมากมากน้อยสักแค่ไหนไหมครับอาจารย์นะ
เอ่ออย่างนี้ครับเราคงได้ยินว่าการเรียนวิศวะเนี่ย
อืม
ถือเป็นสาขาที่เรียนยาก
ใช่ <laughs> ผมเคยอยากเรียนนะครับอาจารย์แต่ผมสอบไม่ติด
อ้าวแล้วทำไมไม่เรียน
<laughs> เอ็นไม่ติด <laughs> ครับ
โอ้ยแหม คืออย่างนี้ครับคือคือเราก็จะมีความรู้สึกว่า
ครับอาจารย์
เรียนยาก
อืมครับ
พอเรียนยากนะหนึ่งละอันที่สองพอเรียนจบมาปังปั๊บ โอ้โหยังต้องแข่งขันกันอีกพอสมควร
ครับ
แต่ถ้าใครได้เรียนหรือได้สัมผัสเราจะพบว่าจริงๆเรามีความภาคภูมิใจนะ
อืม
เพราะเราคือผู้สร้างนะเป็นผู้แก้ไขนะขาดนวัตกรรมเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเนี่ยไม่ได้
อืม
ประเทศที่เจริญเนี่ยจะต้องผ่านมีมีกลุ่มทีมงานที่เป็นวิศวกรวิศวกรของของประเทศไทยเราไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก
อืม
ต้องบอกเลยว่าเราเราสามารถสู้เขาได้ เพราะฉะนั้นการที่บ่งบอกว่าเอ๊ะจะมีคนมาสมัครน้อยหรือมากเนี่ยตอนนี้ทางสภาวิศวกรก็ได้พูดนะครับ
อืม
พูดกับทางวิศวกรรมสถานเราเนี่ยเพราะเราก็องค์กรอยู่ใกล้กันก็พูดคุยกัน
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเราต้องช่วยกันกระตุ้นนะไม่ให้มีความรู้สึกว่าทางด้านนี้เรียนยากแล้วเลิกเรียน
อืม
นะครับอ่าอย่างอย่างนี้เป็นต้นและยิ่งณปัจจุบันเนี่ยวิศวกรรมที่บอกว่าเป็นวิศวกรรมสาขาหลักโยธาไฟฟ้าเครื่องกลเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้แล้วครับเดี๋ยวนี้มีอะไรครับเมคคาทรอนิก
อืม อ่าฮะ
ไฟฟ้าผสมเครื่องกลอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
วิศวกรรมการบินวิศวกรรมอาหาร มันกว้างมากแล้วแทบทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการทำวิศวกรรมเพราะฉะนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราได้มีการพูดคุยกันให้ทำความรู้จักให้มากๆขึ้นเนี่ย
อืม
คนที่บอกว่าเรียนยากไม่ใช่แล้วฮะอย่าไปใช่อย่าไปคิดตรงนั้นมาเถอะครับมีพี่ๆน้องๆที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือพี่ๆที่จบมาใหม่ๆเขาพร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนที่จะเข้ามาเรียน
อืม อ่าฮะ อืมใช่ไหมฮะผมว่า
เราก็ต้องช่วยกันมา
วิศวะก็ยังเป็นเป็นอีกหนึ่งคณะที่ก็สมมติว่าถ้าใครที่อยากจะแบบเข้ามาเรียนเนาะตอนนี้เราก็แบบพยายามมองว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันไม่ได้มีแค่สาขาเหมือนที่เรารู้ว่ามันมีเอ่อยานยนต์ไฟฟ้าหรืออะไรแบบก่อสร้างเหมือนแต่ก่อนไม่มีละมันมีเยอะแยะมากมายนะสามารถเข้ามาเรียนได้เลย
ครับครับ เดี๋ยวนี้เป็นสหวิทยาการหมดแล้ว
นะครับอาจารย์ ใช่ไหมนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราต้องเปิดกว้างด้วยครับไม่ใช่โอ้โหมาเรียนก็ทำแต่ถนนทำแต่อาคารมันไม่ใช่แล้วฮะเดี๋ยวนี้
นั่นแหละฮะ ครับ อ่าฮะ
สหวิทยาการมันหลายด้านเรียนไปควบคู่กันแต่แต่กิ่งก้านสาขาเยอะ
ครับอย่าง ครับ
ครับ
ครับอย่างอาจารย์เองอาจารย์อยู่ในแวดวงนี้มายาวนานอาจารย์เห็นว่ารุ่นรุ่นหลังๆเป็นสหวิทยาการอาจารย์รู้สึกไงไหมฮะ
ใช่ผมตามบางเรื่องผมจะตามไม่ทันนะฮะเวลาผมสอนหนังสือผมต้องฟังเออพวกพวกพวกนักศึกษาคือเวลาผมสอนหนังสือผมจะเป็นคนที่สอนแล้ว
<laughs>
คือผมสนุกกับกับนักศึกษา
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเขาก็จะกล้าพูดกล้าพูดกับเรา
ครับ
เออไอเดียเขาก็ดีนะเราก็รับฟังเขาเพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างถ้าจะเปิดใน
อืม
เอ่ออินเทอร์เน็ตได้หมดถูกไหมครับ
อืมอืมครับ
Google เปิดทีเดียวเนี่ยเจอหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ของเขาเนี่ยบางทีไม่ต้องมาฟังเราด้วยซ้ำแต่เราก็ยังต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่ชี้แนะว่าเส้นทางนี้อนาคตข้างหน้าเธอเรียนไปเนี่ย
อ่า อืม
อนาคตก็น่าจะเจออะไรจะเป็นยังไงอ่าเขาจะได้ทราบก่อน
อืม ครับ
เวลาเรียนอะไรสมัยก่อนเนี่ยเราจะถูกการเรียนในอดีตเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรียนไปข้างหน้าเรายังไม่รู้นะว่าเราเป็นจะจะต้องไปทำอะไรบ้าง
อืม
แต่เรารู้ว่าเราชอบสายนี้ อย่างผมเนี่ย
อืม
ผมชอบสายวิศวะนะแล้วผมจะต้องเรียนโยธานะเพราะผมชอบที่จะไปทำงาน
อืม
แบบประเภทอยู่กลางแดดอะไรเงี้ยเราเราชอบเราชอบ
อืม ครับ
แต่บางท่านก็บอกไม่เอาจะไปเอาทางวิศวะไฟฟ้าดีกว่าผมบอกผมไม่เอาไฟฟ้าเพราะไฟฟ้าดูดเดี๋ยวตายอะไรเงี้ยเราคิดเนี่ยแต่จริงๆมันคนละเรื่องเลยคือเราไม่รู้ทางปลายทางว่าเราเป็นยังไงแต่ปัจจุบันเนี่ยเวลา
<laughs> ครับ
ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดเราจะบอกเลยว่าเรียนวิชานี้นะจะเอาไปใช้ทำอะไร
อืม
เราบอกเลยวิชานี้ไปต่อนี้ต่อนี้ต่อนี้ให้เขาเห็นปลายทางก่อน
ครับ
เพราะเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาต้องรู้ว่าเฮ้ยเรียนไปทำไมใช่ไหมฮะ ไปได้อะไรตรงปลายหรือเปล่า
อืม
อ้าวใช่สิ่งที่เขาฝันไหมถ้าก็เป็นสิ่งที่เขาฝันเนี่ยเอาล่ะคราวนี้เขามุ่งเลย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีการสอนก็เปลี่ยนไปเรื่อยฮะเรื่องแบบนี้
อืม อืมครับ
ต้องให้ทราบนะครับ
โดยโดยเฉพาะที่แบบอย่างที่อาจารย์บอกเนาะเราอย่างคนที่เป็นอาจารย์เองก็ต้องปรับตัวตามไปด้วยเนาะเพราะว่าพอโลกมันหมุนไวแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับคิดดูแล้วกันครับช่วงโควิดเนี่ยผมต้องสอนหนังสือครึ่งเทอมหลังอ่ะโดยทางออนไลน์แบบนี้ที่เราคุยกัน
ออนไลน์ ครับ
อ่าอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ไม่เคยพูดทางออนไลน์ถูกไหมฮะนักศึกษาสี่สิบกว่าคน
ครับ
บางคนก็เอารูปแมวมาวางบางคนก็เอารูป หน้าตัวเองซึ่งนิ่งอยู่ซึ่งไม่ไม่รู้ตัวเองจริงๆอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องคอยขานชื่อกัน นะครับถ้าพูดจะไปสามชั่วโมงอะครับคิดดู
อืม ครับ
ครั้งแรกๆเนี่ยเราพูดกันจนเบื่อคนเหมือนเราพูดคนเดียวอะฮะแต่สุดท้ายมันก็ชินนะครับ
เออ อืม ครับนะฮะเหมือนเหมือนผมอะครับอาจารย์ตอนแรกเอ่อพอโควิดมาผมก็จัดรายการอย่างนี้แหละฮะ <laughs> ผมก็ไม่ชิน
เราปรับตัวได้ แล้ว ตอนนี้คล่องเลยฮะตอนนี้คล่องเลย
<laughs> ก็พอได้ครับอาจารย์นะก็
ครับครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเนาะว่าพอโลกมันเอ่อปรับเปลี่ยนกันไปรวมถึงพอโควิดมามันก็เปลี่ยนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปเองแม้แต่วิศวะเองก็นะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าทุกสาขาวิชาแหละแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่หยุดตัวเองเนาะเราต้องแบบเปลี่ยนไปตามโลกไปด้วยปรับเปลี่ยนไปมันก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้กันไปได้นะฮะ
เปลี่ยน ครับ สุดท้ายก็เปลี่ยนจนได้แหละครับใช่ไหมฮะ
ครับครับอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงครับว่างานวิศวกรรมแห่งชาตินะสองห้าหกสามนะฮะวันไหนนะครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ วันที่สิบ สิบหนึ่งฮะถึงสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่
อืม
Impact เมืองทองธานีนะฮะ
อืมครับ
นะครับ เอ่ออาคารสี่ นะครับ
อ่าฮะครับ
ก็มีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับไปไปเจอที่นั่นผมอยู่ทุกวันนะครับ
อ่าฮะครับ
แล้วก็ ผมอยากจริงๆแล้ววิศวกรเนี่ยนะครับเราเชิญชวนอยู่แล้ว แต่ที่ผมอยากจะบอกจากจากตรงตรงนี้เลยผมอยากจะเชิญชวนประชาชนไป
อืม
เพราะว่าไปพูดคุยกับคลินิกช่างไปนั่งคุยกันเฉยๆก็ยังมีเลยเราจะมีแบบประเภทนั่งคุยปรึกษาหารือกันแบบสบายๆแบบชิลๆอะฮะไม่ต้องซีเรียสเอ่อว่าเราจะคุยกันภาษาไม่รู้เรื่องปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาให้คำปรึกษามาอาจารย์แต่ละท่านที่หรือวิศวกรอาสาแต่ละท่านเนี่ยพูดคุยแบบ
อืม อืม
อธิบายเมื่อก่อนมีมีแต่คนบอกว่าคุยกับวิศวกรคุยยาก
อ่าฮะ
คุยแล้วไม่ค่อยเข้าใจจริงๆไม่ใช่หรอกครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกันหมดแล้วฮะ
ครับ อืม
<laughs> นะครับ
ครับนะฮะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับผม
ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่วันนี้เราก็มาพูดคุยกันแล้วก็ทางอาจารย์เองก็อย่างที่บอกเราคุยกันในในเรื่องนอกจากตัวของงานเองแล้วเนี่ยมันจะเป็นแง่มุมต่างๆในในสิ่งที่ทางวิศวกรรมเองก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปหรืออย่างตัวพวกเราเองทุกคนก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปแต่ว่าสิ่งที่ยังคงเดิมคือการแบ่งปันองค์ความรู้เหล่านี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านสนใจนะฮะก็ไปร่วมงานกันได้
ครับ ครับผม
สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ธเนศมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นเกี่ยวข้องกับด้านวิศวกรรมผมจะชวนอาจารย์มาคุยใหม่นะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรืออะไรก็ยังคุยกันได้นะครับครับผม
ได้ครับ ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวลองรอติดตามกันดูนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ถ้ายังไงลองเข้าติดตามไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ผ่านรายการ Coffee Break เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ครับ
Coffee Break ช่วง Innovation Change the World กับสุภชาติสุภ